ฟ้าสวรรค์ทั้งหลายและแผ่นดินโลกได้ถูกสร้างเสร็จสิ้นตามนั้น พร้อมกับบริวารทั้งสิ้นของพวกมัน และในวันที่7พระเจ้าได้เสร็จสิ้นการงานของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงทำขึ้นนั้น และพระองค์ทรงหยุดพักในวันที่7จากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงทำขึ้นนั้น และพระเจ้าทรงอวยพรวันที่7และทรงตั้งวันนี้ไว้เป็นวันบริสุทธิ์ เพราะในวันนั้นพระองค์ได้ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างและทรงทำขึ้นหนอ เหล่านี้เป็นเรื่องราวของฟ้าสวรรค์ทั้งหลายและแผ่นดินโลกเมื่อพวกมันได้ถูกเนรมิตสร้างนั้นในวันนั้นที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงสร้างแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์ทั้งหลาย พร้อมทั้งบรรดาพืชตามท้องทุ่งก่อนมันเป็นอยู่ในแผ่นดินโลก และบรรดาผักแห่งท้องทุ่งก่อนมันงอกขึ้นด้วยว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้ายังไม่ได้ทำให้ฝนตกบนแผ่นดินโลก และยังไม่มีมนุษย์สักคนที่จะทำไร่ไถนา แต่มีหมอกขึ้นมาจากแผ่นดินโลกและทำให้พื้นแผ่นดินเปียกชุ่มทั่วไป และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดินและทรงระบายลมหายใจแห่งชีวิตเข้าในรูจมูกของเขาและมนุษย์ได้กลายเป็นจิตวิญญาณที่มีชีวิตอยู่ และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดนทางทิศตะวันออกและพระองค์ได้ทรงให้มนุษย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงปั้นมานั้นอาศัยอยู่ที่นั่น และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงให้บรรดาต้นไม้ที่งามน่าดูและที่เหมาะสำหรับเป็นอาหารงอกขึ้นจากดินมีต้นไม้แห่งชีวิตอยู่ท่ามกลางสวนนั้นด้วยและมีต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่วร้าย และมีแม่น้ำสายหนึ่งไหลออกจากเอเดนเพื่อรดน้ำสวนนั้น และจากที่นั่นแม่น้ำนั้นได้แยกออกและกลายเป็นแม่น้ำสี่สาย ชื่อของแม่น้ำสายที่หนึ่งคือปิโชน ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลรอบแผ่นดินฮาวิลาทั้งสิ้นที่นั่นมีแร่ทองคำและทองคำแห่งแผ่นดินนั้นดีมียางไม้หอมและพลอยสีน้ำข้าว และชื่อของแม่น้ำสายที่สองคือกีโฮนแม่น้ำสายเดียวกันนี้ได้ไหลรอบแผ่นดินเอธิโอเปียทั้งสิ้น และชื่อของแม่น้ำสายที่สามคือฮิเดเคลซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลไปทางทิศตะวันออกของอัสซีเรียและแม่น้ำสายที่สี่คือยูเฟรติส และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงพามนุษย์นั้นมาและให้เขาไปอยู่ในสวนเอเดนเพื่อดูแลและรักษามันไว้ และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงบัญชามนุษย์ชายนั้น โดยตรัสว่า จากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้เจ้าสามารถกินได้ตามใจชอบ แต่จากต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่วร้ายเจ้าอย่ากินจากต้นนั้น เพราะว่าในวันที่เจ้ากินจากต้นนั้น เจ้าจะตายอย่างแน่นอน และพระเยโฮวาห์พระเจ้าตรัสว่า ไม่ดีเลยที่มนุษย์นั้นจะอยู่ตัวคนเดียว เราจะสร้างผู้ช่วยเหลือคนหนึ่งที่เหมาะสำหรับเขา และออกมาจากดิน พระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงปั้นบรรดาสัตว์ป่าแห่งท้องทุ่ง และบรรดานกแห่งฟ้าอากาศ และพาพวกมันมายังอาดัม เพื่อดูว่าเขาจะเรียกชื่อพวกมันว่าอะไร และอาดัมได้เรียกชื่อสิ่งที่มีชีวิตทุกตัวว่าอะไรก็ตามนั่นก็เป็นชื่อของมัน และอาดัมได้ตั้งชื่อให้บรรดาสัตว์ใช้งาน และให้นกแห่งฟ้าอากาศ และให้บรรดาสัตว์ป่าแห่งท้องทุ่งแต่ว่าสำหรับอาดัมยังไม่พบผู้ช่วยเหลือที่เหมาะสำหรับเขา และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงทำให้การหลับสนิทมาสู่อาดัมและเขาได้หลับสนิท และพระองค์ทรงเอากระดูกซี่โครงอันหนึ่งของเขาออกมาและทรงกระทำให้เนื้อที่ซี่โครงนั้นติดกันแทนที่ของมัน และกระดูกซี่โครงนั้นซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงเอาออกมาจากชายนั้น พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิงคนหนึ่ง และทรงนำเธอมาให้ชายนั้น และอาดัมกล่าวว่าบัดนี้นี่เป็นกระดูกจากกระดูกทั้งหลายของเราและเนื้อจากเนื้อของเราเธอจะถูกเรียกว่าหญิง เพราะว่าเธอได้ถูกเอาออกมาจากชาย เหตุฉะนั้นผู้ชายจะจากบิดาของเขาและมารดาของเขาและจะไปผูกพันเข้ากับภรรยาของเขาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน และเขาทั้งสองยังเปลือยกายอยู่คือชายนั้น และภรรยาของเขาและพวกเขาไม่มีความละอาย